ฮัลโหลทุกคนคะ
ว้าว
นี่เป็นยังไงลุคใหม่ ลุคใหม่
โอ้สิบสี่อีกครั้ง เฮ้ย
ชอบไหมคะ ถูกใจกดไลค์
อี
ถูกใจกด love
อ้า
กดแชร์ กด subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งปุ้งปิ๊งด้วย
ใช่
ปิ๊งกระดิ่งเด้ง
วันนี้เรามาที่ไหนก่อน
จริงๆวันนี้คือเรา plan กันมาอย่างดิบดีค่ะ ว่าเราจะไปตะลุยย่านตลาดน้อยเจริญกรุงอะไรแบบนั้นที่แบบคนฮิตๆเก๋ๆเขาไปกันก็เตรียมกล้องฟิล์มมาแล้วด้วยเรียบร้อยนี่ ปรากฏว่าพอขับรถมาแถวนี้ปุ๊บฝนตกค่ะทุกคน แผนที่เตรียมเอาไว้ก็เลย ผิดแผนทั้งหมด
ผิดแผน
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่ที่โรงแรม Chapter ค่ะ ชื่อว่าโรงแรม Chapter แต่แป๊บนึงนะ คนเนี่ยยังไม่ครบ ก็ต้องรอเขาเรียกว่า Creative กิติมศักดิ์นะคะ คิวเขาแน่นจริงๆ คิวเขาแบบคิวทอง แล้วก็เป็นแบบตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทอง
โอ้ย
ตอนแรกเหมือนจะดี หลังๆมันเริ่มเริ่มไม่ดี มันจะมาได้ยังในตอนนี้มันจะมาได้ยัง มันจะให้กูพูดถึงเมื่อไหร่
มาแล้วหัวหน้า สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับทรงผมใหม่หรือเปล่า
เอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เฮ้ย
เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง
ทรงผมลำเอง ขอโทษขอโทษ
เลิกคุยกับมึง
เออ
เข้าเรื่องกูไม่เล่นละ
หัวหน้า แต่วันนี้เราจะทำอะไรบ้างหัวหน้าบอกผมก่อน
กูไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โอเคเลิกกองเลิกผมไม่เคยมาที่นี่เลยทำอะไรบ้างวันนี้
กูก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
สบายใจ
เขาเขาเปิดใหม่หรือเปล่าที่นี่
คืองี้ที่โรงแรม Chapter เจริญนครที่แห่งนี้นะคะ ข้างหลังที่เรากำลังจะขึ้นไปนั้นคือเป็น pop-up ของร้านกาแฟที่ชื่อว่า LA CABRA
อืม
อืม
ร้านกาแฟนี้เขาแบบเป็นสัญชาติเดนมาร์กมาจากโคเปนเฮเกน
อืม
ดังมาก แล้วก็จริงๆเขามีสาขาแรกที่ไทยแล้ว อยู่ตรงตลาดน้อยที่เราจะไปแล้วมันฝนตกไม่ได้ไปเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ่ะทีนี้เราก็ไป
อ๋อ
search เจอ แล้วก็เห็นว่าเขามาเป็น pop-up อยู่ที่ Chapter นี้นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
อื
นี่เขาเพิ่งมาแบบมาตั้งอยู่ที่นี่ได้แค่
ม
สอง อาทิตย์เอง แล้วเราก็เจอแล้วเราก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเผื่อได้ถ่ายรูปเล่นด้วย
อืม
จัดไปหัวหน้า
รอระหว่างฝนตก
ไม่เหมือนดิ
ก่อนที่จะเข้าไปกินกาแฟร้านนี้ให้อาบน้ำก่อน
ใช่อาบน้ำก่อน
หัวหน้าครับอาบน้ำเลยครับ
ไป แล้ว
เสียงมึงไม่ดี สิ่งที่พิเศษคืออะไรรู้ไหมนี่ไม่มีประตูด้วย
โอเคหัวหน้าเปลี่ยนชุดเลย
เอาดอ
พออาบน้ำเสร็จนะคะ ทุกคนชำระล้างร่างกายให้สะอาดปุ๊บค่ะ ก็เชิญขี้เยี่ยวตามสบาย
เพื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ดีเลย ไม่ดีสักอย่างอ่ะคือมันเป็นชั้นโซนสระว่ายน้ำเขาก็มีเขาก็เลยมีห้องอาบน้ำมีห้องเอ่อห้องน้ำไว้แบบรองรับ
อ่า
อยากให้ทุกคนได้ชมวิวตรงนี้ค่ะ ก็คือสวยมากเป็นแบบสระว่ายน้ำอยู่ชั้นสี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
บรรยากาศสวยนะ
มานั่งจิบกาแฟ อะไรมันจะเก๋ขนาดนี้คะทุกคน
ขอดูกล้องได้ไหมผมเป็นกล้อง
วันนี้เลือกตัวนี้มา
เป็นกล้องอะไร
ทำ
เอฟ อีทู
กล้องฟิล์ม กล้องฟิล์มเหรอ
นิกอนใช่ กล้องฟิล์ม เออ ถ่ายให้ไหมคนละรูป คนละรูป แต่ต้องไปยืนตากฝนนะ
หิว
เครื่องนะ
ไม่หิว กินก่อนไหมแล้วเราค่อยออกมา
ตอนถ่ายหัวหน้าไปเติมพลังก่อนนะ
ได้ได้ได้ วอลแวร์กันเหลือเกิน ไป เข้าร้าน อันนี้ทำไมถึงมา pop-up ที่นี่อะคะ
เออมันเป็นเหมือนว่าจุดเริ่มต้นของ LA CABRA ที่นู่นน่ะมันเริ่มจากที่เมืองท่า ใช่ค่ะ พอเริ่มจากที่เมืองท่าแล้วที่เนี่ยก็เป็นเหมือนวิวที่มันเป็นริมแม่น้ำพอ้ดีอ่ามันก็เลยเหมือนมี
ริมแม่นำ
story ที่ลิงก์กันประมาณนี้
อื
ที่แอบฟังเขามานะ
ม ที่แอบฟังเขามาเฉียบอ่ะโอเคเข้าเรื่องกาแฟต่อ
ที่แอบฟังเขามา ค่ะ
ใช่
มาเลงแล้วเอาแบบว่าที่เป็น signature ของ LA CABRA เลยค่ะ
ถ้า signature ของเรามันจะเน้นเรื่องกาแฟค่ะเมล็ดกาแฟ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเป็น filter
ฟิลเตอร์คืออะไร
filter คือ hand brew จะเป็นการวนน้ำวนน้ำใช่
วนน้ำวนน้ำ
เขาเรียกว่า
ก็คือเดี๋ยวต้องลงไปวนน้ำที่สระก่อน
อ๋อไม่ใช่
ท้อแล้ว
เป็นการ drip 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 drip
ขออะไร นั้น
อ๋อเหมือนเวลาที่เราขับรถเร็วๆ
drip รถ
ไปเลิกเถอะหัวหน้า
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวรับลาตรงนี้
แล้วก็หรือว่าจะทานเป็น
โอเค
machine ก็ได้ค่ะ มีเป็นกาแฟ ดำกับกาแฟนมค่ะก็อเมริกาโน่กับลาเต้ค่ะ
อ่า
จะแนะนำเป็นตัวเคนยาค่ะ
อ๋อมันคือยังไงอ่ะอาเคนยาว
อันนี้จะเป็น taste note จะมีความ blackcurrant จะออกโทนสีม่วงๆอะค่ะ
คนสีม่วง
ใช่ใช่ใช่ มันจะกินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นเฉดสี คือกาแฟมันจะมีความเป็นเฉดสี
เฮ้ย
เหลืองชมพูม่วง
เดี๋ยวนะ กินกาแฟที่กินเข้าไปแล้วจะเห็นเราจะรู้สึกเป็นเฉดสี
เรารู้สึกได้ขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่มันจะเป็น taste note อย่างเช่นเออสมมติเรากินเข้าไปแล้วเราได้กลิ่นเหมือนแบบ
นั่นดิ
feeling ว่าเหมือนเป็นสตรอเบอรี่ หรือเป็น
อ๋อ
มะม่วง แต่ว่าถ้าบางคนอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์แบบกินผลไม้ชนิดนั้น เราก็เลยจะพูดว่าเหมือน
เออ รู้สึก feeling ของความม่วงออกมา
เราได้ความใช่ใช่ได้ความ
อ๋อ
เหลืองม่วงชมพู ดอกไม้สีขาวอะไร
อ๋อเหรอเหรอเหรอ งั้นอยากลองสักสองอันอยากที่มันคนละคนละโทนคนละสีกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีเป็นวิลมาแทนวิลมาก็คล้ายๆกันเป็นโคลอมเบียเหมือนกันค่ะ
วิวมาคืออันไหนอ่ะ เหมือนเอาม่าไหม
พี่คิดว่าเขาจะสั่งได้ตอนไหน
เหมือนอาม่าไหม เป็นยังไง
เอาโอเลี้ยง มีโอเลี้ยงไหมแบบว่าเป็นถุงอะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เอาไม่ได้หรอ เนี่ยอยู่ออฟฟิศเนี่ยดีตรงนี้แหละ
เก้าร้อยบาท
สปอร์ตใจดียกเว้นไม่มีแฟน
อุ้ย
เดี๋ยวกูจะหักจากเงินเดือนมึงเนี่ยแหละ
ขอโทษครับ
คนเดียวด้วย
เออโทษนะครับ
ฮะ
เจ้าของร้านเหรอ
เข้าเคาน์เตอร์เขาเข้าเคาน์เตอร์วุ่นวายเขาไปหมด
ผมนึกว่าพี่เป็นหุ้นส่วนในร้านเลยนะ
เหรอ
ใช่เดินเข้าไปแบบเป็นเจ้าของร้านเลย
ไม่ขอไม่ถามด้วยนะ
เออ
ได้ไหมมากินกัน ขอกินอันนี้ก่อน ดูซิว่าจะได้สีอะไร
อันนี้คืออะไรนะ นี่ อารมณ์เหมือนชาชักเลยนะ
อันนี้คือที่เป็นแบบ hand brew เธอ ฉันอยากให้พวกเธอได้ชิมแล้วก็เราถ่ายสีกัน
อ่า อย่างสีเหลือง
Yellow เหนื่อยไหมคะ อันนี้เป็นกาแฟที่แบบว่าเขาบอกว่ามันจะมีรสชาติเฉพาะของมันแตกต่างกันไปตามการคั่วหรือตามเอ่อเมล็ดต่างๆ ทีนี้กินไปแล้ว ฉันมี feeling มีความรู้สึก ขึ้นในใจแล้ว เดี๋ยวจะมาทายกันว่าแต่ละคนจะแบบรู้สึกกันยังไงอ่ะ
ชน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 
โจ
คำไปนะ
คำปายกินกาแฟยังไง
คำไป กินกาแฟ
คุณคุณเนาะทีเนี้ย
เอ๊ะปิดร้านหรือเปล่า
เอ๊ะพี่มีอะไรปิ้งปิ้งย่างๆหน่อยไหม ปกติเธอกินกาแฟเธอพวกเธอกินหวาน
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นไง
เปรี้ยว เปรี้ยวมากด้วย
เปรี้ยวๆแล้วก็เหมือนมีความแบบหมักๆไหมเหมือนกินของหมักนิด
ใช่
ใช่ใช่แต่แต่ผมเห็นสีเลยนะพอผมกินเข้าไป
นึงอ้าว เหรอ
ใช่
สี
สีส้ม
อ๋อเธอเห็นสีส้ม
จริงๆจริงๆจริงๆพอกินเข้าไปปุ๊บแล้วมันแบบเหมือนอยู่ในแบบทุ่งที่มันเป็นสีส้ม
โอ้ยอยู่ในทุ่งเลยเหรอทุ่งที่เป็นสีส้มๆเลยเหรอ
ๆอ่า ใช่
อืม
ที่ไปทุ่งไหน
มันกินอะไรไปวะ
สัมผัสแรกเพราะเราใช้จินตนาการนำ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่อ่ะอ่ะอ่ะคุณมีนคุณมีนเป็นไง ไม่เห็นอะไรเลยงง งงมาก แต่เปรี้ยวรสชาติเป็นไง
ปกติ เออเปรี้ยว
เปรี้ยวอ่า
ก็ขมแหละกาแฟอ่ะ
ผมเพราะคุณมีนไม่กินกาแฟเนาะปกติ
ขม ใช่
อ่ะคุณเฟื่อง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
สีอะไรสีอะไร
นึกสีไม่ออก
โอเคแต่ feeling feeling มันแบบ
เฮ้ย
มันนึกสีไม่ออก
ให้ความรู้สึกถึงถึงอาหารหรือถึงอะไรที่เราเคย
จริงเหรอ
ของหมัก
รู้จักเคยกินไหม
มันเหมือนน้ำกัญชา
เหมือนน้ำกัญชาเหรอ
จริงเหรอ
ความรู้สึกความรู้สึก
จริงเหรอ
พี่ไม่เคยกินอย่ามองหน้าพี่
ไหนไหนไหนลองเอาน้ำกัญชามาลองบ้างสิมันเป็นยังไงนะ
งงมาก
ฉันคล้ายๆเธอ
อืม
เออไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสีส้มหรือสีเหลืองมันออกแบบ
อ่ะใกล้ๆกัน
ส้มๆเหลืองๆเป็นยังไงคะช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
อ่ะแต่
จริงๆมันเป็นสีม่วง
เอ้า สีส้มมาจากไหนอ่ะ
เออ มันก็แล้วแต่แต่ว่าได้ความ
เออ
fruity แบบมาก มาก
fruity fruity
อ่
มากๆอะไรเงี้ย
ชัดมากสอบตกนะคะทุกคน
า
โอเคแต่ชอบนะแต่กินแบบอย่างถืออันนี้เป็นบรรทัดฐานค่ะอันนี้คือมั่วซั่วเป็นพวกที่
ใช่
ไม่ค่ะทุก
กินกาแฟกันมั่วซั่วไปหมด
ไม่ มันไม่เป็นไรเลยค่ะคิดว่าแบบว่าที่เรากินจอยๆดีกว่าเราอย่ามากินแบบ
นะกิน joy ๆนะใช่ไหม
เออเราไม่ต้องมากินแบบว่าโอ้โหแบบ มันจะต้องอะไรยังไงขนาดนั้น
แล้วแต่เธอจะชอบแบบไหนเธอก็กินได้ไม่มีถูกไม่มีผิดคือมันแล้วแต่ว่าเราชอบอะไรโอเคขอบคุณค่ะ
ถูกค่ะ แต่ถูกค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบค่ะเดี๋ยวก่อนนะขอกินขนมเอ้ยมีน
โทษนะพี่
หิวเหรอคะ
หิวเหรอ
อยากกินข้าวอยากกินข้าวอ่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติเล่าให้ฟังหน่อย
ชอบไหมชอบไหมอันนี้อะไร
อร่อยอร่อย
อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร
อะไรนะคิ้ว
คิวบราวนี่เป็นแบบเนื้อเค้กเป็นแบบ
บราวนี่
red velvet
เร
อืม
ก็มีชีส
อืมมีเค้กข้างในด้วยอืมอร่อยว่ะ
อร่อย
อืมอร่อย
อร่อยเลย อร่อยแหละ
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อะไรนะ banana pudding อร่อย
อันนี้รสชาติยังไง
อืม
เดี๋ยวนะฉัน
รสชาติยังไง
ก็หอมกล้วยแล้วก็เป็นแบบว่าครีมครีมนัวนัวอร่อยเลย
แสดงว่าชอบกินกล้วย
ชอบกินกล้วย
อ๋อ กล้วยหอม
ค่ะ
ไม่ได้
แก้วนี้ฉันก็คือเฝ้ารอ
อุ้ย
อุ๊ยอะไร
น่ากิน
หืม
กาแฟ
ครับ
อ้าว
อุ๊ยอร่อยมาก เธออยากชิมไหม อุ๊ยอร่อยหอมมากเลยหอมมากเลยค่ะ ถามนะว่าใครอยากชิมไหมแต่คือไม่วางแก้วแล้วก็กินไม่หยุดโทษทีนะโทษที
มันน่าจะดีมันน่าจะดี
อืม โอเค ถึงแม้ว่าวันนี้จริงๆ mission แรกของเราจะ fail นะคะ แต่วันนี้ก็รู้สึกว่า happy ฟินเวอร์เพราะว่า happy กับบรรยากาศแล้วก็ร้านที่เรามาเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนะคะ เอาไว้คราวหน้าต้องได้ไปแน่ๆตลาดน้อย แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเจินแล้วค่ะจะต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะ มีเวลาพักผ่อนได้เท่านี้เอง ถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ